สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูแมวอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูแมวจะพาเด็กๆไปฝึกร้องเพลงเสียงอะไร และเต้นประกอบเพลง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมได้เลยค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูแมวทีละท่อนนะคะ เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลย ฟังนะ เก่งมากค่ะ ต่อไปไปฝึกร้องเพลงกับดนตรีได้เลยค่ะ เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลย ฟังนะ ต่อไปไปฝึกเต้นประกอบเพลงเสียงอะไรกันได้เลยค่ะ
เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลยฟังนะ
เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ถ่ายมาได้เลย ฟังนะ
เดินไปฟังไป
เดินไปฟังไป
เสียงอะไรต่ออะไร
เสียงอะไรต่ออะไร
เสียงเล็กเสียงใหญ่
เสียงเล็กเสียงใหญ่
แวบไปแวบมา
แวบไปแวบมาเดินไปฟังไป
เดินไปฟังไป
เสียงอะไรนักหนา
เสียงอะไรนักหนา
ใครรู้ก็บอกมา
ใครรู้ก็บอกมาทายมาได้เลย
ถ่ายมาได้เลย ฟังนะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกร้องเพลงและเต้นประกอบเพลงนะคะ และลองทายดูสิคะว่าในเพลงมีเสียงอะไรอยู่บ้าง ใครทราบแล้วส่งคำตอบมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย